ห้าสิ่งที่มือที่สามโคตรกลัวคนเป็นหลวง แต่คนเป็นหลวงไม่รู้ ข้อที่หนึ่งครับมือที่สามกลัวคุณกับแฟนของคุณกลับมาคืนดีกันข้อที่สองครับมือที่สามกลัวว่าเขาจะเป็นเพียงของเล่นแก้เหงาของแฟนเราครับข้อที่สามครับมือที่สามกลัวโดนโกหกซ้ำซ้อนข้อที่สี่ครับมือที่สามกลัวว่าแฟนของเราเนี่ยจะไม่จริงจังกับมันครับข้อที่ห้าครับมือที่สามกลัวต้องอยู่ในความลับตลอดไปครับวิธีการกันเลยครับถ้าคุณอยากให้เขาเริ่มที่จะบีบบังคับแฟนของคุณมากขึ้นให้คุณทำงี้ครับหนึ่งครับให้คุณจัดการอารมณ์ของตัวเองก่อนครับอย่าเหวี่ยงอย่าวีนสองครับให้คุณเลี่ยงการทะเลาะครับกับแฟนครับสามครับให้คุณแซงไม่รู้ว่าแฟนมีมือที่สามครับสี่ครับไม่ท้าเลิกไม่ท้าหย่าครับห้าครับทำเสมือนว่าเรายังรักกันครับมือที่สามโคตรเกลียดที่สุด เกลียดที่สุดในชีวิตคือคิดว่าคุณกับแฟนยังคงรักกันเพราะมันจะกลัวว่าตัวเองจะต้องอยู่ในความลับตลอดไปถ้าคุณปล่อยให้เวลาผ่านไปครับยิ่งนับวันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่มือที่สามจะยิ่งบีบบังคับแฟนของคุณมากขึ้นเมื่อไหร่คุณจะทิ้งคนเป็นหลวงเนี่ยแล้วเขาจะเงียบใส่ครับ มันจะประชดกันเองพอคุณไม่ทะเลาะเนี่ยมือที่สามก็เริ่มทะเลาะกับแฟนของคุณมากขึ้นนี่มันนานแล้วนะทำไมคุณถึงยังไม่เลิกสักทีสี่ครับถ้าหนักเข้าหนักเข้ามือที่สามจะเริ่มลงไม้ลงมือกับแฟนของคุณเขาจัดการกันเองครับคนเป็นหลวงโอกาสชนะมีเหลือเฟือถ้าคุณเดินเกมเป็นครับสุดท้ายและสองคนนี้มันจะท้าเลิกกันเองครับโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงอะไรเลยครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ